โอ้โห บริโอ้ซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิดครับผม เบิ้งดิท่อซิ่งด้วยกรอบป้ายไทเทเนียม อ้าวล็อกอีกเริ่มเปิดครับผม ดูดิคำวีด้านหลังลอลอฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวครับผม จบศูนย์บาทกับเสี่ยยะกับ บริโอ้ซิ่งรถบ้านครับพวงมาลัยนาดีกุญแจรีโมทไม่แสนเจ็ดครับพี่น้องครับผมฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียว จบศูนย์บาทกับเสี่ยยะครับผม รถเดิมๆเลย รถซิ่งๆ แบบนี้ โอ้โห งามแฮงครับ เครื่องเดิมๆครับผม หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเดิมหมดระบบความปลอดภัย ด้วยเบรก เอ บี เอส กับ Honda Brio หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบสอง ครับผม สามแสนสองหมื่นเก้า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทครับผม งวดผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญา เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบ พิมพ์คำว่าสวย พิมพ์คำว่างาม พิมพ์คำว่าซิ่งมา เสี่ยยะสิแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้ เอฟ ซี เด้อครับผม แจ๋ว